โอเค น่าจะได้เนาะ ก็สวัสดีครับ พบกับเกลือสุดทนคนกาชา วันนี้เราก็จะมาเปิดกาชา Fate Go หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ ออกอัดออกจอดีๆนะครับผม ก็คือว่า อย่างที่เห็นก็คือโทรศัพท์ผมเป็น vivo วี ห้า นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น เก่าพอสมควรแล้ว มันสตรีมไม่ได้เครื่องกระตุกนะครับ แล้วก็ ออกไป เอ่อ โอ้ ไลน์ดูดวงมาพอดีเลย ดูดวงก่อนดีไหมเนี่ย วันนี้จะเปิดได้หรือเปล่าเนี่ย ก็ด้วยความที่โทรศัพท์มันรุ่นเก่าเกินนะครับ เวลาตรงสตรีมหรือว่ายิงออกเนี่ย มันกระตุก ก็เลยขออนุญาตอัดเป็นจออย่างนี้ แล้วก็เปิดกันให้ดูกันทั้งๆอย่างนี้เลยแล้วกัน ก็ตู้ที่ผมจะเปิดก็คือตู้นี้ครับผม เป็นเกม Fate Go ตู้ของ อาร์เทเรีย ที่เป็นตัว ห้า ดาวนะครับ เป็นไรเดอร์ จริงๆเนี่ยผมอยากได้ตัวของ เซเบอร์ อัลเทอร์ มากเลย แต่ว่าด้วยความที่ เปิดหาไม่ได้สักที แต่นี้เนี่ย ก็เลยตอนนั้นก็เลยหยุดไป คือช่วงนี้ก็หยุดเล่นแล้วก็กลับมา เปิดกาชาซะหน่อยด้วยความที่ช่วงนี้เนี่ยใครที่ดูการ์ตูนก็อาจจะเห็นนะครับว่าเกม Fate Go เนี่ยมีอีเวนต์นะครับผมเป็นอีเวนต์ เอ่อ Grand Order ที่เป็น Phantasm นะครับผม หรือชื่อมันอะไรอะ Fate Grand Order Carnival เหรอจำไม่ได้ละก็โอเค ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด สองร้อย เม็ดนะครับ แล้วก็มีตั๋วทั้งหมด ยี่สิบสอง ใบ ก็เดี๋ยวเปิดประเดิม สิบ ก่อนเลยแล้วกัน ถ้าออกปุ๊บก็ จบเลย ง่ายๆ มาเปิด อ๋อผมขออนุญาตเพิ่มเสียงกันแล้วกัน จะได้ยิน เสียงกันได้ชัดๆมากขึ้นนะครับ ก็ตัวแรกก็เป็นเซอร์แวนนะครับผม เป็น ซี อี สี่ ดาว ผมข้ามไปเลยแล้วกัน ขออนุญาตแตะแล้วรอดูผลกันเลยดีกว่า เพราะว่า ถ้ามา ไล่เปิดอย่างนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะ นานพอสมควร โอ้ ซี อี นี่ ออกกระจายเลยทีเดียว ยัดผ่อนเสียงดีกว่า เพราะว่า กลัวเสียงผมมันจะเบาเกินไป ก็รอบแรกนะครับสำหรับ สิบ โลแรก อืม ซี อี กระจายเลยทีเดียว นะ ลองเปิด สิบ อีกรอบ ผมขออนุญาตแตะเพื่อให้มัน ไอ้นี่เลยแล้วกัน ไม่เสียเวลา โอ้ ซี อี ออกรัวๆกันเลยทีเดียว สงสัยวันนี้นี่ โอ้โห ซี อี ใบเดียวด้วย แหม รอบนี้เกลือของจริง มา รอบที่สามของเรา แตะไปหนึ่งที ซี อี มาอีกแล้ว ผมน่าจะได้ใบนี้แบบ ครบ เอามาทำเป็นปลดห้าได้ โอ้โห เซอร์แวนสี่ดาวก็ไม่ออกเลยเหรอ โอ้มาถึงก็ สามรอบก็เกลือบริโภคกันเลยทีเดียว สี่ดาว เซอร์แวนไม่ออกเลยนะครับ หรือผมแบบควรจะต้องแบบค่อยๆปล่อยให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆเฮ้ย มาแล้วต้องมาแล้ว อย่าหลุดเลท เอ้ยเอ้ย เฮ้ย ไม่เกลือแล้ว เสียไปไม่กี่โล ก็ถือว่าคุ้มค่า เฮ้ย ได้ ซี อี มาเป็นของแถมอีกหนึ่งใบนะครับผม ซี อี ห้าดาว อ่า เฮ้ย โอ้โห เต็มเต็มครับ ยังไง เค ห้าดาวสองใบ เพราะผมว่าผมต้อง ต้องหยุดแล้วล่ะ งั้นเรามาฟังเสียงกันดีกว่า
サーバントライダー、アルトリア・ペンドラゴンだ。この私が来た以上、理想の生活を覚悟してもらおう。二度寝も運動不足も許さん。掃除洗濯は徹底的にやる。料理、料理もできる範囲でやってみせよう。
เฮ้ย ไม่เกลือแล้ว ขออนุญาตแคป ไม่รู้ไปอวดใคร แคปไว้ก่อน <laughs> โอเค ก็ ตอนแรกว่าจะเปิดต่อให้มันหมดจนกว่าจะได้ แต่พอได้เร็วอย่างนี้ก็สบายใจครับผม ขออนุญาต จบเกลือสุดทนคนกาชาไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวมีตู้ไหนที่ผมสนใจเดี๋ยวผมจะหยิบมาเปิดให้ดูกันอีกก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ